นี่ครับ นี่เป็นขาไก่มันโถปกติก็จะมีขาหมูมันโถใช่ไหมครับแต่ทีนี้จะกินขาหมูต้องหกเจ็ดร้อยครับแต่ถ้ากินขาไก่มันโถผมแค่ สี่สิบบาทได้กินเลยครับ ที่มาเปิดร้านเนี่ยนะครับเพราะว่าคือหนึ่งคือเรามีมีทำเลนะครับเป็นมรดกที่รับจากจากคุณตาคือที่ชื่อร้านว่าเรือนเรินพ่อเฒ่านี่หมายถึงว่าบ้านของคุณตาคือมีความคิดว่าอยากให้คนในหมู่บ้านหรือคนละแวกใกล้เคียงนะครับได้ทานอาหารแนวแปลกๆตามที่ผมได้ได้ได้รับการฝึกฝนมานะครับเหมือนลักษณะนี้ครับอ่าเราจะเห็นนะครับ อ่าเป็นขาไก่ตุ๋นกับหมั่นโถโดยปกติคนอื่นเขาจะมีคือขาหมูหมั่นโถใช่ไหมฮะผมถามว่าถ้ากินขาหมูหมั่นโถคุณต้องมีอย่างน้อยยุคทุกวันนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับแต่ของผมคุณมีแค่สี่สิบบาทคุณก็กินขาไก่หมั่นโถได้นะครับเพราะฉะนั้นคืออาหารเนี่ยนะฮะผมพยายามไม่ไม่ไม่ให้ซ้ำแบบกับใครๆพยายามแหวกแนวนะครับแต่ของของที่เป็นของพื้นบ้านเราก็มีไม่ว่าจะเป็นข้าวยำไก่ทอดนะครับเราก็มีเมืองไทยเราจะกินกับโรตีแบบของหวานแต่ทางนี้ผมจะรับทำเป็นของคาวนะครับคือโรตีเนี่ยจะกินกับแกงแพะคือแกงนี่สูตรลักษณะมาจากต้นฉบับเลยคืออินเดียสมัยผมอยู่มาเลเซียผมได้ทำอาหารถวายเจ้านายของมาเลเซียหลายๆครั้งครับมีมาเสวยที่ร้านบ้างหรือว่า สั่งเข้านำเข้าไปถวายในในพระราชวังหลายครั้งครับเป็นอาหารไทยนะครับเป็นอาหารไทยแบบดั้งเดิมและแบบประยุกต์บางครั้งเกิดจากเมนูที่คนสติเฟื่องครับนั่งคิดนู่นจับนู่นชนนี่จับนั่นบวกนี่มันก็จะได้เมนูใหม่ๆแต่ถ้าเรานั่งเฉยๆเราจะไม่ได้เมนูใหม่ๆนะครับ